สวัสดีกันด้วยนะครับผม แล้วก็อยู่กับ Minecraft กันอีกแล้ว ซึ่งขีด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 ข้างบนนั้นก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่ามันคืออะไร ก็มันก็คือ Ender Dragon นั่นแหละ ซึ่ง ผมกว่าจะสร้างกล่องเก็บ Ender Dragon ได้ก็ใช้เวลานานมากเลยครับ คือนานนับข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียว ก็วิธี Ender Dragon ก็ง่ายๆเลย ก็พิมพ์เข้าไปเอ้ยเอ้ยทับก่อน แล้วก็ summon dragon นะครับผม dragon แล้วก็พิมพ์แบบนี้ เว้น ไปไหนแล้ว ไม่ผล นี้เล็กเกินไป มันไม่จริง มันไม่มีทางไปได้ จะการขุดไปดูครับผม Ender Dragon กล่องนี้ดูมันจะเล็กเกินนะ นี่ผมกะไว้แบบนี้นะ แต่ว่าสุดท้ายผมก็สร้างไม่ไหวครับ ก็สุดท้ายก็สร้างไม่ไหว ก็วันนี้ผมก็อยากรู้ว่าถ้าเกิด Ender Dragon มันในนั่น ตายมันจะออกไข่ไหม ออกไข่ไหม ซึ่งบล็อกนี้ทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ มันก็จะเป็นบล็อกอวกาศนะครับผม นี่ผมสับที่ผมมา ก็คือมันสามารถได้ไม่ใช่บล็อกไอ้นั่นด้วยไม่ใช่บล็อก Ender เสียเวลามากแล้ว เฮ้ย มันชอบมุดเหมือนตัวตุ่นแน่มุดแล้วก็โผล่มุดแล้วก็โผล่มีสี่ตัวละมีสี่ตัวเงียบเลย เดี๋ยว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 หรือว่าต้องข้างบน ต้องอยู่ข้างล่างแล้ว summon ข้างบน ประมาณนั้นใช่ไหมใช่ไหมแป๊บนึงนะอยู่ข้างล่างแล้ว summon ข้างบนนะจะได้เปล่าเชื่อเลยเลยก็ไม่ได้ต้องจับตาดู Ender Dragon ไว้ให้ดีว่ามันจะมาทางไหน แล้วผมก็จะให้มันเข้าไปอยู่ในกล่องมันให้ได้เลยทำไปกับวันพีซ summon dragon ก็ไม่ได้สิ หรือว่าจะได้กัน พูดไปนู่นแล้วว่า ไปหรือว่าด้านข้าง ขอให้มันเป็นไปได้ ขอให้มันเป็นไปได้เถิด ข้ารอเจ้าอยู่ ender dragon Summon ก่อน เมื่อกี้ผมเข้าไปเลยครับท่านผู้ชม แล้วมันก็ไม่เข้าไปใช่ไหมท่านผู้ชม เข้าไปจะเป็นประสบการณ์ครั้งใหญ่ของผม จะกลายเป็นประสบการณ์ครั้งใหญ่ของผม เลยทีเดียวครับ แป๊บคัด แล้วก็ถึงช่วงท้ายของ Minecraft ที่ผม ตัดมาใหม่แล้วนะ นอกจากนั้นเราทำไม่ได้ ในช่วงสุดท้ายของ Minecraft ที่ผมขึ้นมาใหม่ สาระ Minecraft นะครับผม สาระ Minecraft ในวันนี้ก็จะพูดถึงว่า Minecraft เนี่ยสามารถพิมพ์เป็นตัวอักษรสีได้นะครับผม นี่สองก็จะเป็นอันนี้ นี่ก็จะผมก็จะพิมพ์ชื่อผมนะที่จุด จะเป็นแบบนี้ถัดไป ถ้าเกิดพิมพ์ตัว S แบบนี้เฉพาะซัมซุงนะ ส่วน iOS เนี่ย ก็จะเป็นรุ่นอีกแบบหนึ่งเนี่ย iOS ก็จะคลิกแล้วมันก็จะมีขึ้นเลือกนะครับผม อันนี้มันก็จะกลายเป็นตัวหนานะครับผมก็เรียกว่า T จุด G ไว้มันจุดจุด T จุด นี่ก็จะกลายเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดเอาสีผสมกับตัวหนาก็ได้สองเอ้ยนี่มัน E สองสองอันนี้ L ก็ E จุด E จุด T จุด นี่ก็จะออกมาเป็น เลยทีเดียวสีตัวหนาแล้วก็ตัวหนาผสมสีนะครับผม ก็สำหรับสาระ Minecraft และ Minecraft ใน ไอกล่อง Ender Dragon นะครับผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย